สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สรุปแฮชแท็กแฮชแท็กข่าวสามมิติ สรุปประเด็นแฮชแท็กร้อนแฮชแท็กข่าวสามมิติ ปมดราม่าหุ้นไอทีวี สรุปแฮชแท็กแฮชแท็กข่าวสามมิติแฮชแท็กร้อนแฮชแท็กข่าวสามมิติ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์มาตั้งแต่เมื่อวาน มียอดทวิตมากกว่า หกแสน ครั้ง เรื่องนี้พล็อตยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เดี๋ยวแอดสรุปให้นะคะ เรื่องย่อๆของ ไอทีวี หนึ่ง ต้องเริ่มเล่าจาก ไอทีวี ก่อนนะคะ ไอทีวี เป็นสถานีโทรทัศน์ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองห้าสามห้า โดยสัมปทานช่องมาจากสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี สปน สอง แต่ในปี สองห้าห้าศูนย์ สปน บอกเลิกสัญญา ไอทีวี ถูกยึดใบอนุญาต ทำให้ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีช่อง ไอทีวี อีก มาถึงวันนี้ก็ สิบหก ปีแล้ว แต่บริษัท ไอทีวี ยังมีอยู่ เพราะข้อพิพาทระหว่าง ไอทีวี กับสปน ยังคาราคาซังอยู่ในศาล ทิมกับนิก สาม ทิมพิธากับนิกแสงสิรินาวิน เคยสังกัดพรรคอนาคตใหม่ด้วยกันเมื่อปี สองห้าหกสอง โดยทิมได้เป็นสส แต่นิกไม่ได้เป็น สี่ ทั้งทิมและนิกต่างก็ได้รับโอนหุ้น ไอทีวี ในฐานะผู้จัดการมรดกด้วยกันทั้งคู่ กล่าวคือ เมื่อพ่อเสียในปี สองห้าห้าศูนย์ ศาลแต่งตั้งให้ทิมเป็นผู้จัดการมรดก และรับโอนหุ้น ไอทีวี ถือครองไว้แทนทายาท ส่วนนิกได้รับการโอนหุ้นเมื่อแม่เสียชีวิตในปี สองห้าสี่เก้า ห้า ต่อมาการเมืองผันเปลี่ยน พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ และมีการตั้งพรรคก้าวไกลขึ้นมาแทน ทิมได้นั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรค ส่วนนิกย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยของหนูอนุทิน หก ประเทศไทยกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลมาแรงในโค้งสุดท้าย เกิดกระแสทิมฟีเวอร์ขึ้นมา นิกเปิดประเด็น เจ็ด ก่อนถึงวันเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน นิกโพสต์เปิดประเด็นว่า ไอทีวี กำลังจะประชุมผู้ถือหุ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน และบอกว่าหัวหน้าพรรคหนึ่ง ถือหุ้น ไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้น ให้เตรียมมอบตัวกับกกต.ด้วย แน่นอนว่าหัวหน้าพรรคที่นิกพูดถึงนั่นก็คือทิมนั่นเอง แปด ที่นิกพูดแบบนี้เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดว่าห้ามคนที่ถือครองหุ้นสื่อลงสมัครสส ทำไมจึงห้าม ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใช้สื่อในมือสร้างความได้เปรียบ และใช้อำนาจครอบงำสื่อมวลชน เก้า นิกบอกว่าเขาโอนหุ้นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก่อนลงสมัครสสกรุงเทพ โดยโอนหุ้นให้รุ่นน้องชื่อ พานุวัฒน์ พานุวัฒน์คือใคร เขาเป็นผู้จัดการคลินิกแห่งหนึ่ง ย่านรามอินทรา ซึ่งพ่อของนิกเป็นแพทย์เจ้าของคลินิก คำถามวันประชุมผู้ถือหุ้น สิบ พอถึงวันประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พานุวัฒน์ก็เข้าประชุมในฐานะผู้ถือหุ้นคนใหม่ ซึ่งเป็นการประชุมออนไลน์ นิกก็มานั่งฟังอยู่กับพานุวัฒน์ด้วย สิบเอ็ด ระหว่างประชุมพานุวัฒน์ก็ถามประธานการประชุมว่า ไอทีวี มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหม คำตอบของประธานจะเล่าใน part ต่อไป นักร้องเรียนในตำนาน สิบสอง ตัดภาพมาที่เรืองไกร ลีกิจวัฒนะ เขาเป็นนักการเมืองและนักร้องเรียนในตำนาน ผู้สลับขั้วการเมืองมาแล้วหลายครั้ง เขาเคยอยู่กับเพื่อไทย ปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ สิบสาม ผลงานเด่นของเรืองไกรคือ เมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง ร้องว่าสมัครสุนทรเวช นายกรัฐมนตรี เคยจัดรายการโทรทัศน์ ชิมไปบ่นไป ผิดรัฐธรรมนูญ เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้สมัครพ้นตำแหน่งนายก แบบอึ้งกันทั้งประเทศ สิบสี่ พอนิกเปิดประเด็นแล้ว วันที่ สิบ พฤษภาคม เรืองไกรก็ไปยื่นหนังสือต่อกกต.ให้ตรวจสอบกรณีทีมถือหุ้นไอทีวี โดยบอกว่าได้ข้อมูลมาจากนักการเมืองคนหนึ่ง แต่ไม่ขอระบุว่าเป็นใคร สิบห้า เลยมาสู่จุดถกเถียงกันว่า ไอทีวี ยังเป็นสื่อหรือไม่ คนที่สนับสนุนทีมก็ได้โต้ว่า ไอทีวี ปิดตัวไปตั้งแต่ สิบหก ปีแล้ว จะมาบอกว่าทีมใช้ ไอทีวี สร้างความได้เปรียบหรือครอบงำสื่อ คุณดู ไอทีวี ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ล่ะ อีกอย่างทีมถือหุ้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอำนาจสั่งการใดๆด้วยซ้ำ เปิดบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี สิบหก การเลือกตั้งผ่านไป ผลคือก้าวไกลได้คะแนนเป็นพรรคอันดับหนึ่ง จึงรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล พิธากลายเป็นว่าที่นายกคนใหม่ ส่วนนิกสอบตกในขณะที่ปมหุ้นไอทีวีร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ สิบเจ็ด ปลายเดือนพฤษภาคม ทีมโอนหุ้นไอทีวีให้น้องชาย และบอกว่าไม่ใช่โอนเพื่อหนีความผิด แต่พบความผิดปกติว่ามีความพยายามจะทำให้ไอทีวีฟื้นคืนชีพมาเป็นสื่อเพื่อเล่นงานเขา เช่น มีการแก้ไขประเภทบริษัทจากเดิมระบุว่าให้บริการทั่วไปตามวัตถุประสงค์และข้อบังคับของบริษัทถูกแก้เป็นสื่อโทรทัศน์ สิบแปด เรืองไกรยืนยันว่า ไอทีวี เป็นสื่อแน่นอน เขามีหลักฐานเป็นเอกสารบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี เมื่อ ยี่สิบหก เมษายน ประธานพูดชัดเจนว่ายังดำเนินการอยู่ตามวัตถุประสงค์ และตนก็จะเอาบันทึกการประชุมนี้แนบให้กกต.เป็นหลักฐานด้วย สิบเก้า ต่อมามีการเผยแพร่เอกสารรายงานการประชุม ผู้ถือหุ้นไอทีวี มีการจดบันทึกไว้ว่า ภานุวัฒน์ถามว่าบริษัทไอทีวีมีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ ประธานตอบว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงิน และยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ซึ่งตีความได้ว่า ไอทีวี ยังดำเนินกิจการสื่ออยู่ ข่าวสามมิติ ยี่สิบ ข่าวสามมิติ เป็นการรายงานข่าวของช่องสาม ที่มีอายุยาวนาน สิบห้า ปี เน้นทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวน วิเคราะห์เจาะลึกมีกิตติสิงหาปัตย์เป็นผู้บริหารและดำเนินรายการ หนึ่งในนักข่าวภาคสนามคือ ฐปณีเอียดศรีชัย วลีฮิต คุณกิตติคะ ที่กลายเป็นมีมก็มาจากสองคนนี้แหละ ยี่สิบเอ็ด ข่าวสามมิติก็หันมาจับข่าวปมหุ้นไอทีวีอย่างต่อเนื่อง แปด มิถุนายน ฐปณีไปตรวจสอบที่ตั้งไอทีวีว่ายังดำเนินกิจการสื่อหรือไม่ พบว่าไอทีวีย้ายไปอยู่ที่บริษัทอินทัชซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ตั้งเป็นเพียงสำนักงานทั่วไป ไม่มีอุปกรณ์สื่อ และไม่มีการทำสื่อใดๆ สิบ มิถุนายน ฐปณีย์ไปสัมภาษณ์นิก เขายืนยันว่าประธานในที่ประชุมตอบว่า ไอทีวียังดำเนินกิจการสื่ออยู่ และฝากบอกทีมว่าจะเป็นสสจะเป็นนายกก็อย่าเอาสื่อมาเป็นเครื่องมือ สิบเอ็ด มิถุนายน พูดถึงหุ้นไอทีวีคนหนึ่ง ติดต่อมายังข่าวสามมิติ บอกว่าเขาเข้าประชุมในวันนั้นด้วย ประธานไม่ได้พูดอย่างนั้น กลัวไอทีวีจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เลยส่งคลิปวิดีโอบันทึกการประชุมให้ พบว่าในคลิปประธานตอบภานุวัฒน์ว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆ รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน ซึ่งไม่ตรงกับบันทึกการประชุม คลิปตัดต่อ ยี่สิบสอง คลิปนี้สร้างความฮือฮาสุดๆ และกลายเป็นประเด็นร้อน เพราะนั่นอาจแปลว่ามีการทำบันทึกการประชุมเท็จขึ้นมา และอาจมีหลายคนเสี่ยงมีความผิดตามกฎหมาย ยี่สิบสาม คนชื่นชมการทำหน้าที่สื่อของข่าวสามมิติ จนแฮชแท็ก แฮชแท็กข่าวสามมิติ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง และเรียกร้องให้สื่อมวลชน หันมาทำหน้าที่ในลักษณะนี้ให้มากขึ้น พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทีมข่าวสามมิติล้วนเป็นลูกหม้อไอทีวี ต้องยอมรับว่าไอทีวีในยุคนั้นสร้างคนข่าวคุณภาพขึ้นมาหลายคน ยี่สิบสี่ คนยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงความพยายามตัดตอนไม่ให้ทิมเป็นนายก มีลักษณะของการสมคบคิดและทำกันเป็นขบวนการอย่างชัดเจน มีคนเขียนผังความเชื่อมโยงระหว่างผู้ถือหุ้นใหญ่ ไอทีวี กับกลุ่มทุน และพรรคการเมืองขั้วอำนาจเดิมขึ้นมา ยี่สิบห้า อย่างไรก็ตาม สมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกกต.ขอมีบท ตั้งข้อสังเกตว่าคลิปประชุมนี้อาจมีการตัดต่อ เพราะคลิปสะดุด มุมกล้องขยับ เหมือนบันทึกไม่ต่อเนื่อง หรือตัดบางประโยคออก ฐปณีย์ยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อใดๆ พร้อมเผยแพร่คลิปเต็ม ยาว สาม นาทีจบจบ ยี่สิบหก นิกให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ว่าตนเปิดประเด็นเรื่องนี้เอง ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครจ้าง และไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทย ตนไม่ได้ทำเพื่อหวังผลทางการเมือง แต่ทำเพราะไม่ต้องการให้ ไอทีวี ได้รับผลกระทบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ